ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ นำเสนอนะครับ วันนี้เป็น มีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับแห่งวัดหนองสีนวลนะครับ มีมาให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่3เล่มนะครับ ด้ามงาฝักไม้1เล่มนะครับแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้2เล่มนะครับ ใครสนใจนะครับกำลังมองหา มีดหมอของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ทักทายมาได้นะครับ สอบถามมานะครับที่ 0610591663 นะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ มีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับผม นะครับความยาวเกือบ8 นิ้วนะครับปากลมด้าม ฝักทำจากไม้พยุงนะครับ กันรัดด้ามรัดฝักนี่เป็นแผ่นปีเนียมนะครับทำจากปีเนียมขาปิ่นโตนะครับ นี่นะครับผม ปีเนียม โตเก่าโบราณนะครับ สวยงามนะครับท่านใดกำลังมองหานะครับ มีดหมอหลวงพ่อลุ่งไว้ติดตัวติดรถติดบ้านเวลาเดินทางค่ำกลางคืนนะครับ ติดต่อค้าขาย ต่างถิ่นติดต่อราชการต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่างถิ่น ครับมีดพกติดตัวนะครับเป็นมีดแบบพกพานะครับผม นะครับ นี่นะครับการยุบการนี้ของไม้ดูสีไม้เก่านะครับ เก่าสีธรรมชาติของเขานะครับเป็นไม้พยุงนะครับผม นี่นะครับ ไม้เนื้อแข็งไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะครับไม้พยุงนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ มาชมใบมีดกันนะครับนี่นะครับเสมาเปลวเพลิงนะครับ ร่องเลือดลึกนะครับผม ครับใบมีดไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ ความยาวนะครับนี่นะครับ4 นิ้วครึ่งนะครับความยาวของใบมีดนะครับ นี่ครับใบมีดสวยงามเลยนะครับ กัดเข้าข้างแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับผม ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นะครับสันมีดฝังตะกรุดนะครับ สองดอกนะครับท่านใดกันนะครับสนใจนะครับผม หมอของหลวงพ่อรุ่งนะครับ สวยงามนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับผม ต่อสอบถามมาได้นะครับ ชมเล่มที่สองนะครับผม ดาบไม้ฝักไม้นะครับ นะครับความยาวฝักรวมด้าม นี่ครับเกือบ10 นิ้วนะครับฝักรวมด้าม นี่นะครับ รัดฝักด้วยหวายนะครับฝักรัดด้วยหวาย ความยาวเกือบ10 นิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับนี่นะครับ รัดฝักรัดด้ามเนี่ยทำจากเป็นเหล็กดำนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ ทำจากแก่นไม้ เนื้อแข็งนะครับ นี่นะครับ ไม้สีดำ เป็นไม้ชิงชันหรือเปล่านะครับผม ครับ เก่าเก็บดูลายเก่าไม้เก่าไม้เก่านะครับ การแห้งธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับดูการแห้งนะครับ สวยงามนะครับผม มีดนะครับสวยงามไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับผม เสียมาผิวเพิงนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับอยู่5 นิ้วนิดๆนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ร่องเลือดจากรอยตอกนะครับดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับเป็นคราบสนิมในร่องตอกนะครับ สนิมธรรมชาตินะครับผม นะครับดูข้างกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ได้สนใจมีดหมอของหลวงพ่อรุ่งนะครับ สันมีดหนานะครับ สันมีดหนาฝังตะกรุด6 ดอกนะครับเล่มนี้นี่นะครับ ฝังตะกรุด6 ดอก นี่นะครับ ดูรอยตอกด้วยมือนะครับ ลวดลายสวยงาม เห็นไหมครับ คราบสนิมธรรมชาตินะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นมีดจุดต้นๆของหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ชมเล่มที่3นะครับนี่นะครับไม้เก่า เก่าจริงๆนะครับ ครับรัดด้วยเชือกนะครับนี่ครับการดู ความแห้งของไม้นะครับ ครับความยาวฝักลมด้ามนะครับ 11 นิ้วเลยก็ได้ครับผม นี่นะครับ ปลายด้าม น่าจะตอกด้วยกระดูก หรือเขาหรืองาช้างนะครับอย่างที่ปิดตูดปิดรูไว้ไม่ให้มวลสารพุทธคุณต่างๆไหลออกนะครับ นี่นะครับ ดูความเก่านะครับ ดูจากสีไม้เก่านะครับ เล่มนี้เป็นพระขันนะครับ พระขันของหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับท่านใดกำลังมองหานะครับ พระขันของหลวงพ่อลุ่งนะครับ ชมเล่มนี้เลยนะครับผม ฝักลมด้าม ยาวเกือบ10 นิ้วนะครับผม นี่นะครับ ดูสีไม้เก่านะครับ เก่าธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เติมแต่งอะไรมาเลยนะครับ ไม่มีเก่านะครับผม มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับใบพระขันไม่ขึ้นสนิมความยาวนะครับ นี่นะครับเกือบ6 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ไม่ขึ้นสนิมแล้วนะครับนี่พระขันนะครับ รอยตอกนะครับ ลายเล็บจิกนะครับ นี่นะครับ แน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนเลยนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อทักทายมาได้นะครับที่ 0610591663 นะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ